A few moments later.
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วครับผม F D O F คนดีคนเดิมนั่นเองนะครับผม วันนี้นะฮะก็ตามที่ปกคลิปเลยนะครับ มาเล่นตัวที่ต้องห้ามสำหรับผมนะก็คือตัวที่มันแสงเยอะๆสีเยอะๆสีจัดๆอย่างเงี้ยพาสเทลหน่อยเงี้ยผมจะไม่เล่นเลยนะเดี๋ยวคลิปเนี้ยเป็นคลิปที่ประสบความสำเร็จมากๆนะฮะแต่ว่าประสบความสำเร็จในด้านไหนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะผมบอกเลยว่าผมเป็นตัวดูดตีนชั้นดีเลยนะครับลงลอยฟ้าเลยนี่มีคนอยู่นะครับแต่ว่าเราแอบๆเราลงช้ากว่าเขาหน่อยนึงนะครับพอดีติดๆขัดๆทางเครื่องมือนิดนึง <laughs> เลยลงช้ากว่าหน่อยนึงโอเคครับตอนนี้ก็รอไปเก็บของเก็บอะไรนะครับคืออันเนี้ยผมเล่นไว้แล้วเว้ยแล้วผมก็มาพากย์ที่หลังนะครับบอกเลยว่าคลิปนี้ค่อนข้างประสบความสำเร็จกับคอนเทนต์ที่ทำนะครับโอเคครับตัวแรกไม่ตายนะครับ เอ็ม สี่ นี่ผมไม่คิดจะเล่นเลยนะแม่งไม่แรงเลยนะครับ เอ็ม สี่ เนี่ยปืนป๋องแป่งมากเลยครับ เอ็ม สี่ นี่ไม่เคยเป็น meta เลยนะผมว่าตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งยันซีซั่นนี้ไม่เคยเป็น meta เลยนะครับแถมมันยัง drop ลงด้วยซ้ำโอเคตอนนี้ผมว่าจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับเฝ้าระวังก่อนนั่นไงนั่นไงอยู่ข้างบนมันโดดแล้วครับมันโดดแล้วโอ้โหไม่ตายโอ้โหซ้ำขนาดนี้ไม่ตายน่าจะเลือดเหลือน้อยโคตรโคตรแล้วอ่ะแบบเหลือไม่ถึงสิบอ่ะผมว่ามันโดนเยอะมากนะครับ โอเควะ ข้างล่างเหมือนจะมีคนนะ เออนี่ไง ชาร์จเลยดีกว่า ชาร์จเลย เออ คือตอนนี้ผมจะเล่นทุกอย่างที่แม่งแบบ แม่งจะช่วยผมอะ หนึ่งคือตัวละครนะครับ เป็นตัวละครผู้ชายนะฮะ คือไม่ได้ผิว ไม่ได้บางแน่นอน แล้วก็สีเป็นสีที่ค่อนข้างจะแรงมากๆนะครับ คือสีนี้สีแบบโหดโคตรๆเลย ถ้าใครเคยเล่นตัวละครนี้นะครับ จะรู้เลยอะ เคยเห็นตัวละครนี้ดีกว่านะครับ จะรู้เลยนะว่าสีมันแรงมากๆนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ Fennec ผมจะไม่จับ Fennec นะครับ ตอนนี้คือจะไม่จับปืน Fennec เลยนะครับ อุ๊ย ชิบหายแล้ว โดนยิง คือปืนทุกอย่างปืนกลที่อยู่ใน AirDrop ผมจะไม่จับเลยนะครับ ยกเว้น snipe นะ โอเค ปั๊มเลือดปั๊มอะไรก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมกลัวแบบว่า เอ๊ะ ปืนมึงเก่งหรือเปล่าอะไรเงี้ย ปืนมันโกงก็เลยเก่งหรือเปล่าอะไรเงี้ย จริงๆก็ไม่นะครับ ดูเลย คือบางทีก็ต้องใช้เทคนิคนู่นนี่นั่นด้วยนะครับ อันนี้คือทุกอย่างไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งแต่ว่าพยายามเล่นให้ดีที่สุดครับ แต่จริงๆคอนเทนต์วันนี้ก็ เอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 โอ้โห ชาร์จอย่างงี้ก็ ชาร์จอย่างงี้ก็สวยดิ เออ คอนเทนต์วันนี้คือทำทุกอย่างที่ขัดกับ ขัดกับความปกตินะครับ ที่แบบคนเขาเล่นกันอะ คือมันจริงๆสีตัวแบบนี้ไม่ควรเล่นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าสีมันสดไปนะ ไม่มีใครเขาอยากเล่นหรอกครับ นอกจากแบบว่าอยากเอาเท่เฉย แต่ว่าเล่นจริงๆจังเขาไม่เล่นกันจริงๆนะครับ โอเคครับ ตอนนี้วงบีบแต่วงยังไม่แรงขอเข้าวงก่อนแล้วกัน มันไม่มีทางไปแล้ว ต้อง ต้องลงน้ำอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสเก็ตบอร์ดเข้าวงกันดีกว่า แต่ตามไปที่วงเลย โอเค ตอนนี้อยู่ที่ฟาร์ม อุ๊ย กระตุกเล็กน้อย เหมือนจะมีคนนะครับ ไม่น่าใช่คนหรอก บอทนะฮะ บอทเยอะ แต่บอกว่าตานี้เจอบอทไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็เจอบ้าง แต่ว่าไม่ได้เจอเยอะเหมือนคลิปที่แล้วนะ คลิปที่แล้วคือบอทเยอะมาก โอเค ดูสีดิแม่ง ถ้าดูจากข้างหน้าสีมันจะสดนะครับ เพราะว่าตรงมือมันจะอยู่ข้างหน้าใช่ไหม มือมันนะสีชมพูอ่ะ มือมันกับหน้าอกมันนะเด่นมากนะครับ ใครไม่เชื่อนี่ลองไปดูได้เลยนะครับ อยู่ในด่านซอมบี้ยังเห็นชัดเลย ตอนนี้เดี๋ยวไปหาเข้าวงดีกว่านะฮะ เข้าวงดีกว่า สีรถก็สดเห็นไหมดูสีรถดิโคตรเปรี้ยวตีนอะ <laughs> โอเค มาในธีมซอมบี้นะฮะวันนี้ วันนี้บอทจะชนมาแต่ชนไม่ได้ เอาปืนยิงไป ผมเล่นเป็น เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ เอ็ม เอ็กซ์ เก้า นั่นแหละ เอ้ย เดี๋ยวนะ มีคนเล่นไอ้นี่ อะไรวะ ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ ผม ผมไม่รู้จักไอ้นี่เลยนะ จำชื่อมันไม่ได้ด้วย มันเป็นเลเซอร์นะครับ อยู่ในฟาร์ม เดี๋ยวไปชาร์จเขาด้วย ดู ดูความเปรี้ยวตีนผมนะ คือผมชาร์จหมดนะตานี้ ไม่เล่นนินจาด้วย เพราะว่านินจามันจะทำให้ตีนเบานะครับ ผมตีนสนั่นเลย ผมเรียกตีนแบบเต็มที่เลย ทั้งเสียงตีนทั้งชุด แล้วก็ไม่เอาปืนที่ช่วยด้วยนะครับ ข้างหน้ามีคน ได้ยินเสียงเขาอยู่ครับ แต่ว่าผมลดเสียงในคลิปลงนะ เพื่อนๆเลยอาจจะไม่ได้ยินนะครับ เฮ้ย ไปแล้วจ้ะ ผมเกลียดไอ้นี่มากเลยอะ ไอ้ ไอ้ที่วาร์ปเนี่ย จริงๆอะผมจะสเก็ตไปข้างหน้าเว้ย แต่อยู่ดีๆแม่งดูดผมเข้าไปอะ ทั้งๆที่ยังไม่อยู่ใกล้เลยอะ แต่ไม่เป็นไร ผมค้างผมกระตุกมากนะ ซีซั่นนี้แบบหนักกว่าเดิมอีกนะครับ ไม่รู้นะโทรศัพท์กาก หรือว่าเป็น <laughs> เป็นที่เกมนะ เกมมันอัพ อัพสูงขึ้นอะนะครับ โอเค บอทอีกตัวหนึ่ง มีอีกไหม มีอีกไหม มา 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 มีอีกครับ อันนี้คนแน่นอน อุ๊ย อุ๊ย มีคนยิงผม มีคนยิงผม เอา ไอ เอาไอ้นี่ก่อน เออ โอเค อยู่ข้างบนนะครับ นี่ไงโดนแล้วกู หนีดีกว่า ครับ ผมบอกแล้วผมเปรี้ยวตีน ยิ่งสีชุดสีอะไรด้วย โคตรเปรี้ยวอ่ะจริงๆ แต่ดีนะครับ มันเป็นการฝึกที่ดีนะ ถ้าเล่นตัวแบบนี้แล้วคุณแบบ คุณได้ที่หนึ่งได้อะไรอย่างเงี้ย คุณก็เก่งนะ เพราะว่ามันเป็นสีเรียกตีนมาก ใครๆก็เห็นคุณอะ แต่คุณดูมันจะมีช็อตอยู่เว้ย ที่แบบมันไม่น่าเห็นนะ ถ้าเป็นชุดปกตินะครับ โอเคนี้ ผมตอนแรกผมจะเอาปืนยิงมันนะครับ แต่ว่าวงบีบซะก่อน ผมเลยหนีมาก่อนนะ ผมไม่ค่อยกล้าเล่นกับวงนะเดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยกล้าบวกในวงนะ เอ้ย ไม่ ไม่ค่อยกล้าบวกนอกวง เพราะแบบไม่ค่อยไหวแล้วนะครับ นอกจากจะเล่นคลาสที่มันเป็น อะไรนะ พยาบาล เออ พยาบาลน่ะถึงจะเล่นนอกวงดี อย่าไปกลัวเลยครับ ถ้าเล่นพยาบาลน่ะอยู่นอกวงสบายนะครับ วงแรงแค่ไหนก็เล่นได้นะพยาบาล โอเค หนีก่อนครับ อุ๊ย โอ้โฮ ผมเกลียดมากเลย เวลาจะปั๊มเลือดแล้วแบบไปกดโดน อันนี้ผมเป็นเองนะ อุ๊ย เดี๋ยว ๆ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  โอ้ มัน มันไม่เห็นผม ไม่เห็นผม ผมนอนไง ไม่เป็นไรครับ โอ้โฮ เป็นไง เรียกตีนสุดๆ <laughs> เรียกตีนสุดๆ แต่อันนี้ อันนี้ไม่น่าสงสัย เพราะว่ามันอยู่ข้างหน้านะครับ ผมอยู่ข้างหน้ามัน โอเค ปั๊มเลือด ปั๊มอะไรก่อนนะครับผม จริงๆผมกลัวว่ามันจะแบบ มันกลับหลัง เพราะว่าผมยิงมัน ผมยิงศัตรูเมื่อกี้ กลัวมันได้ยินผมก็เลย โอเค ตอนนี้มันไม่อยู่แล้ว ไปดีกว่า โอเค ตอนนี้สเก็ตไปแล้ว เหมือนว่าจะมีคนอยู่ข้างหน้านะฮะ แต่ว่าเขาจะเห็นผมหรือเปล่าแค่นั้นเอง แต่ยังไงก็เห็นน่ะ ดูชุดดิ โอ้โห นั่นน่ะ เห็นแน่นอนครับ มีฮอลงด้วย นั่นน่ะมันยิงแล้ว แน่นอนอ่ะ ชุดเนี้ยบอกเลย โอ้โห ตายไป ตายไปดิ นิ่งปะล่ะ นิ่งปะล่ะ หนึ่งหนึ่งเจ็ด โคตรโหดบอกเลย ไม่จำเป็นต้องเป็น AirDrop ก็ดีนะครับ ยัดระเบิดไป ยัดระเบิดไป เออ แท็บ ดักไว้เผื่อมันวิ่งมาชาร์จนะครับ ตอนนี้ สิบสอง คิวแล้วนะ ยังโอเคอยู่ครับ ยัง ยังไม่เยอะมากนะครับ โอเค ดักไว้ก่อนเผื่อมันเอาแท็บ เอ้ย มันมาเอา เขาเรียกอะไร แท็กเพื่อน วิ่งเก็บของก่อน ตอนนี้ผมไม่มีกระสุนขาวแล้วนะ เพราะผมใช้แม็กทองนะครับ แม็กทองได้มาจากลอยฟ้า เดี๋ยวนะมีคน โอ้ มาแล้ว ตายไปสิ เออ แม็กทองมันทำให้กระสุนหมดไวนะครับ ยิ่งได้แม็กทองต้นเกมนี่ยิ่ง อนาถใจเลยอะ แต่ผมชอบ ผมชอบแม็กทองหลังๆที่ผมชอบแม็กทองนะครับ เมื่อก่อนไม่เคยเล่นแม็กทองนะ โง่ครับ ตอนนี้ชอบแม็กทองมาก ผมยังเคยทำคลิปว่าแม็กทองอยู่เลยนะครับ ใคร ไม่ได้ดูไปดูได้นะครับ คลิปรีวิว mod mod สำหรับ ใส่ปืนนะ โอเค ผมตอนแรกผม จะเอา snipe แต่ว่าดูก่อน โอเค มีคนอยู่ข้างหน้าครับ มีคนอยู่ข้างหน้าก็เอา snipe ไปเลย snipe ไปเลย ตอนแรกผมว่าผมจะไม่เล่น snipe แล้วเว้ย เพราะว่า ผมต้องการเรียกตีนให้ถึงที่สุด คือผมจะเข้าประชิด โอ้โห โกด โกด ตัวโกดเหรอ นี่ Legend นะ นี่ตัว Legend ก็โดนไปไง นี่ดูตัวเราซะก่อนนะครับ กว่าจะเล่นมาได้ค่อนข้างจะเหนื่อยเลย เล่นซอมบี้หลายตาเลยครับ กว่าจะได้ตัวนี้มานะ ตอนแรกผมว่าจะไม่เล่น snipe แต่ผมแบบ เอ๊ะ จะเรียกตีนดีป่ะวะ แต่ว่า มันไม่มีปืนอะไรเลยอะ นึกออกไหม แล้วลูกกระสุนก็หมดก็เลยอะ เอา snipe มาแล้วกัน ยัดระเบิดไปครับ อุ้ย ค้าง ค้างบ่อยมาก ไม่ต้องกลัวครับ ผมค้างนะครับ ไม่ใช่ท่านผู้ชมค้าง วงบีบอย่างเงี้ย แม่ง ชีวิตกูแม่งเป็นอะไรไม่รู้กับวงเนี่ย โดนบีบตลอดนะครับ ไม่เคยคิดจะเข้าวงก่อน เนี่ยพอผมเปลี่ยนเป็น snipe แล้ว ไอ้ ไอ้นี่เสือกมี ลูกกระสุน ขาวนะ ผมก็เลย เอ๊ะ ช่างมันเถอะ เล่น snipe ไปแล้ว โอ้โห ดูดิครับ ผมวิ่งมาแค่เนี้ย แม่งโดนดูดแล้วอ่ะ แบบมันโดนยิงแล้วอ่ะ มันเห็นผมแล้วนะ ดูดิ โห ตัวละครแม่งสุดยอดจริงๆ โอ้ย อื้อหือ ชาร์จด้วย ชาร์จกูอีก มา มาไอ้พวกชาร์จนะกูชอบเหลือเกิน มา คุย ไม่มี Fennec ด้วยครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ด อุ้ย อื้อหือ ไอ้นี่มันพก ไอ้นี่มันพก เดี๋ยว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  มันนี่ มันนี่เลย เออ สิบห้าตัวแล้วครับ ตอนนี้ ตายไปแล้ว ยังไม่หมดนะครับ ตี้มัน เห็นไหมเนี่ย ผมโดนดูดแล้วฮะ คือโดน โดน โดน แบบ ผมดูตีนสุดๆอะ คือผมเดินมามันยิงผมแล้วอะ เห็นตัวผมอะ โอเค ข้างบนมีตัวนะครับ ตายไปซะไอ้หนู ตายไปซะ นะฮะ หมดแล้ว ตีนี้หมดแล้วนะครับ โอเค เนี่ยช็อตนี้แหละผมบอกเลยว่าฮาโคตรๆ ผมเห็นคนอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม จริงๆอ่ะ ถ้าเป็นตัวปกติมันต้องไม่เห็นผมเว้ย มันมีคนอยู่ฝั่งนู้น เห็นปะ แล้วคอยดูนะ คุณคอยดูนะเว้ย <laughs> <laughs> ถ้าเป็นตัวปกติจะไม่เห็นผมนะ แต่นี่คือตัวมันสีสดจริงๆนะมันเลยเห็นผมนะฮะ ก็ สิบเจ็ด คิว สามพัน damage ครับ ก็ทำได้ดีที่สุดเลยฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าทำตาม อย่าหาทำนะฮะ <laughs> บ๊ายบาย เจอกันใหม่